สวีดัสสวัสดีนะครับผมอยู่กับผมนะครับเอฟชนายุทธนะครับกับสเก็ตฟุตบอลนะครับในช่วงดึกๆแบบนี้นะผมขออภัยนิดนึงครับที่วันนี้มาดึกไปหน่อยนะครับผม เจรจาราบรื่นครับผมเปเชมั่นใจครับว่าเอ็มบัปเป้เนี่ยยอมต่อสัญญานะครับผม อี เอส พี เอ็น ครับผมรายงานว่าปารีสแซงต์แชร์แมงก็มั่นใจว่าพวกเขาเนี่ยจะจับแข้งคนสำคัญอย่างคิลิอันเอ็มบัปเป้เนี่ยเซ็นสัญญาฉบับใหม่ได้นะครับหลังการเจรจาดำเนินไปอย่างราบรื่นนะฮะ แข้งวัย ยี่สิบสาม ปีครับยังเหลือสัญญาในถิ่นปาร์คเดอะแพรงค์นะเพียง หก เดือนเท่านั้นครับซึ่งอาจจะทำให้เขาเนี่ยกลายเป็นหนึ่งในนักเตะค่าตัวที่สูงที่สุดที่ย้ายทีมแบบไร้ค่าตัวครับซึ่งหลังจบฤดูกาลนี้นะครับผม ดาวยิงทีมชาติฝรั่งเศสครับตกเป็นข่าวมาตลอดนะครับว่าตกปากการรับคำที่จะย้ายนะครับไปเล่นให้กับเรอัลมาดริดครับราชันชุดขาวเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่ดูเหมือนว่าสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยชักไม่แน่นอนอีกต่อไปแล้วนะฮะ ล่าสุดก็มีรายงานว่าการเจรจาระหว่างเอ็มบัปเป้กับเปเชเนี่ยดำเนินไปอย่างราบรื่นซึ่งคาดกันว่าทำให้แข้งรายนี้เนี่ยเปิดกว้างสำหรับการอยู่กับต้นสังกัดต่อไปนะครับ รายงานระบุนะครับว่าทีมดังจากแดนน้ำหอมเนี่ยพุ่มพร้อมนะครับทุ่มค่าเหนื่อยครับที่ทำให้เอ็มบัปเป้เนี่ยเป็นนักเตะที่ค่าจ้างแพงที่สุดในทีมครับเหนือกว่ายอดแข้งอย่างเลโอเนลเมสซี่และเนย์ม่าร์ครับและยอมให้เซ็นสัญญายาวเพียงสองปีเท่านั้นนะครับ นอกจากนี้ครับผมเปเชยังหวังแต่งตั้งซิเนดินซีดานครับซึ่งเป็นไอดอลของเอ็มบัปเป้เนี่ยเข้ามารับตำแหน่งกุนซือคนใหม่ของทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ด้วยนะครับ เอ็มบัปเป้ครับยังโชว์ผลงานได้น่าประทับใจในฤดูกาลนี้โดยทำไปแล้วสิบเก้าประตูครับกับอีกสิบห้าแอสซิสต์จากการลงสนามทุกรายการครับยี่สิบเจ็ดนัดนะฮะโอ้โหถือว่าเป็นอะไรที่สุดยอดจริงๆนะครับสำหรับคิเลียนเอ็มบัปเป้ครับสุดจัดประหลัดบอกนะครับถ้าประหลัดลาออกบอกเลยว่าสุดจัดจริงๆนะครับสำหรับฟอร์มของเอ็มบัปเป้ในตอนนี้นะครับขอบคุณครับขอบคุณทุกๆคนที่ติดตามกันมาจนถึงตอนนี้นะครับแล้วขอบคุณที่ฟังกันในช่วงดึกแบบนี้ครับสวัสดีสวัสดีครับ